สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมสวนผักเนาะ เดี๋ยวเราชมสวนกันไปยาวๆเลย อุ้ยอากาศหนาวด้วย อันนี้ก็คือบร็อคโคลี่นั่นเองนะคะทุกคน มันก็เหมือนกับผักกาดหินบ้านเราแหละเนาะ แต่ที่สวนแขกเนี่ยมันปลูกเยอะมากนะนู่นน่ะ ยาวไปถึงนู่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ บร็อคโคลี่ทั้งหมดเลยนะ แขกก็จะลองเก็บไปทำส้มผักดูว่ามันจะกินได้ไหมนะทุกคน เยอะมากนะคะ เยอะมาก ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะทุกคน ดูอากาศหนาวมาก ผักพวกนี้แหละมันจะทนหนาวได้ อันนี้ก็คือบร็อคโคลี่นั่นเองนะคะทุกคน เยอะมากเห็นไหมคะ ยาวไปเลยเนาะ เยอะมากๆ บร็อคโคลี่แบบนี้อร่อยนะคะ เอาไปกินสดก็อร่อยค่ะ เนาะแขกก็เคยลองเก็บไปกินสดดูแล้วเนาะ เห็นน้องๆเขาบอกว่าเอาไปกินกับลาบกับป่นกับอะไรอร่อย แขกก็เลยเก็บไปลองกินดูกับยำดู อร่อยนะคะ ถ้ากินสดไม่ขมนะ แต่ถ้าเอาไปลวกนะ ถ้าลวกไม่ดีนะ มันจะมีรสขมไม่อร่อยนะคะ ทุกคน สวยงามนะคะ และนี่ก็มีแต่ผักหน้าหนาว ช่วงนี้ไม่มีอะไรให้ดูนะทุกคน อันนี้หญ้า หนาวหนาวหนาว น้องแพะนอนอยู่นั่นน่ะ น้องแพะน้องแกะ เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเนาะ มะเดื่อฝรั่งใบก็ร่วงหมดนะคะทุกคน นี่ ผักพวกนี้ที่ทนหนาวได้เนี่ย ก็มีตระกูลบร็อคโคลี่พวกนี้หัวเฟนเน่นอะไรพวกนี้ล่ะค่ะทุกคน สวยงาม ผักบร็อคโคลี่แบบนี้นะ มันจะเก็บทานได้ดีนะ ก็ช่วงมกรากุมภา อันนี้ก็เป็นหัวเฟนเน่นนะทุกคน ก็เก็บไปตำส้มตำเก็บไปกินกันเยอะแยะแล้วเนาะ ใครอยากได้ก็มาเก็บ แล้วก็ปลูกไว้ให้นะคะ เนี่ย หัวเฟนเน่นเยอะแยะมาก หัวเฟนเน่นตอนนี้นะมันก็เริ่มโตเนาะทุกคน อันนี้คือถั่วปากอ้านะคะทุกคน เดี๋ยวนะถั่วปากอ้าเดี๋ยวค่อยทำไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันทุกคน นี่เห็นไหมคะ หัวเฟนเน่นนะคะ อันนี้หัวเฟนเน่น และสวนก็ยาวไปนู่น ตอนนี้หญ้าก็จะงามแล้วค่ะนะคะ หัวเฟนเน่นมีเยอะนะคะ หัวเฟนเน่นมีเยอะ นี่แหละสภาพสวนตอนนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ก็ลงหัวเฟนเน่นไว้ใหม่ค่ะ อันนี้ลงหัวเฟนเน่นไว้ใหม่ แล้วก็ตระกูลบร็อคโคลี่ทั้งนั้นละค่ะทุกคนจ๋า ก็มีแต่ผักตระกูลบร็อคโคลี่ทั้งนั้นละค่ะ เนี่ยสภาพสวนมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน อันนี้ก็คือผักชีฝรั่ง ผักชีเมืองนอกเนาะผักชีฝรั่งทุกคน อันนี้คือผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งก็เหมือนผักหอมป้อมบ้านเราเนาะ แต่ว่าผักหอมป้อมบ้านเรามันจะกลิ่นหอมฝ่า ผักชีฝรั่งมันกลิ่นมันออกแรงๆหน่อยนะอันนี้ก็เป็นตระกูลคะน้าเนาะก็เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้ว แล้วนี่เศษผักที่ถอนทิ้งเนาะเศษผักที่ถอนทิ้งค่ะเราก็เอามาลงใส่หลุมแล้วก็กลบเป็นปุ๋ยต่อไปนะคะทุกคนเห็นไหมคะไม่ว่าเศษไม้ใบหญ้าก็เอามาใส่หลุมขุดหลุมแล้วก็เอาลงใส่หลุมเพื่อเป็นปุ๋ยให้ดินต่อไปนะคะ เนาะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติบร็อคโคลีสวยงาม อันนี้ตระกูลคะน้านะคะทุกคนอันนี้ตระกูลคะน้า ก็ไปใส่ราดตุ้งราดหน้าได้หมดเลยนะคะอันนี้ตระกูลคะน้าค่ะ แล้วก็หัวเฟนเน่น หัวเฟนเน่นหัวใหญ่ๆทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย หัวเฟนเน่นหัวใหญ่ๆเห็นไหมคะดึงหญ้าออกหน่อย เนี่ยหัวเฟนเน่นเนาะอันนี้หัวเฟนเน่นหัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะทุกคน สวยงามนะคะ กินได้แล้วนะคะนี่หัวเฟนเน่นแต่ที่มันเก็บกินไม่ทันนะทุกคนเก็บกินไม่ทันหนาวก็จะมาช่วงนี้ก็ลงหัวหอมหัวกระเทียมไปกันหมดแล้วนะคะสวนก็จะมีสภาพแบบนี้ละค่ะทุกคน เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แขกลงไปค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวเป็นช่วงฤดูผลิใบเนาะ ต้นผลหมากรากไม้ก็ไร้ใบไปหมดเลยนะคะผลิใบแล้วเดี๋ยวก็จะออกใบใหม่นะคะทุกคนขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ